เมนูขนมจากต้นไม้ข้างเฮือนที่ทุกเฮือนก็ต้องปลูกบักต้นลงมาขูดเอาเนื้อทางในมาเฮ็ดขนมจังซี่ผู้ใดเคยกินแน่เมนูขนมที่ว่าฮอดนี่ก็เป็นเทื่อแรกเลยจ้าพี่น้องที่สิเอามาเฮ็ดต้นไม้ที่ว่าฮอดก็คือต้นอันนี้เลยต้นของเพิ่นก็จังแม่นกินได้หลายอย่างคักจ้าพี่น้องหมากก็เอาไปตำดอกตัวผู้กับใบของเพิ่นก็เสียไปลวกจ้ำแจ่วเนาะจ้าพี่น้องแซ่บคักคือกันใบสดๆของเพิ่นก็เอาไปกินเมี่ยงมะกูกะแซ่บแล้วพี่น้องได้จ้าเคยกินหม่องใดของเพิ่นแน่แต่ว่ามื้อนี้ก็สิแปลกๆแน่เนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าบ่เคยเฮ็ดใส่ส่วนหมากหรือว่าใบของเพิ่นเนาะจ้ามื้อนี้เฮาสิเอาเบิดลำเบิดต้นเลยจ้าต้นใหญ่ๆจังซี่ก็บักลงไปเลยจ้าเพราะว่าเพิ่นสูงแฮงแล้วที่บักลงมานี่ก็บ่เป็นว่าถิ่มได้จ้าพี่น้องสิเอาไปเฮ็ดขนมแล้วประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเฮาสิได้กินหมากเพิ่นต่ำเนาะจ้าเฮาเอาถุงไปครอบใส่ไว้เพิ่นก็สิเกิดอยู่ต่ำๆเนาะจ้ากินง่ายพอแต่ว่าลืมว่าต้นนี้มันตัดถึงนะจ้าพี่น้องทางในก็เลยเป็นดำๆจังซี่ก็เลยได้ไปหาต้นใหม่เนาะจ้าพี่น้องแต่ว่าต้นนี้ก็อยากเฒ่าอยู่เอาไปเอามากับบ่วิดหมากหุ่งข้างเถียงเนี่ยจ้าพี่น้องยังน้อยยังหนุ่มอยู่จ้าก็เอามากินซะก่อนต้นที่ว่าปลูกพร้อมกันผัดเป็นหมากแล้วจ้าต้นนี้มันน่าสิงามเมนูที่เฮาเสร็จมื้อนี้ก็คือขนมหมากหุ่งเนาะจ้าพี่น้องก็สิมาปาดหมากหุ่งจังซี่เลยพันให้มันเป็นตอนน้อยๆเนาะจ้าแล้วก็ผ่าครึ่งเอาไปล้างน้ำเนาะจ้าแล้วก็ขูดทางในเพิ่นออกเบิ่งแม่จ้าตาเสียดายเฮงอันเฒ่าๆที่เอามาก็คือเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้าเพราะว่าแข็งเฮงก็สิได้โตหมากหุ่งข้างเถียงเนี่ยจ้าพี่น้องเอามาขูดมื้อนี้ก็เฮ็ดขนมซีนหมากหุ่งเธอเลขได้จ้ามาเบิ่งนำกันจ้าว่าสิเป็นตากินหรือบ่ของตะเก้าเคยกินแต่หน่วยเคยกินแต่ใบเนาะจ้ามื้อนี้กินซีนเบิ่งจ้าพี่น้องว่าสิแซ่บหรือบ่ล้างแล้วก็ขูดเอาทางในเพิ่นจ้าพี่น้องก็ขูดเป็นตอนน้อยๆซีนของหมากหุ่งมื้อนี้เฮาก็สิใส่หลายเติบจ้าพี่น้องก็ประมาณสองท่อนขูดออกมาแล้วหน้าตาของเพิ่นก็สิเป็นจังซี่เลยจ้าก็สิเป็นเขียวๆขาวๆแล้วแล้วเฮาก็บีบน้ำของเพิ่นออกให้เบิดแล้วก็สิมาเทแป้งผสมกันเนาะจ้าก็สิมีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งมันใส่เกลือลงไปน้อยหนึงเนาะจ้าแล้วก็น้ำกะทิน้ำตาลบัดนี้ก็ขล้นขล้นให้สุย่างเข้ากันขล้นเข้ากันแล้วแล้วเฮาก็สิใส่เนื้อใส่ซีนของหมักหุ่งนี่ล่ะจ้าลงไปเลยเบิ่งจังซี่ก็บ่ได้คือเนื้อหมักหุ่งเด้อจ้าพี่น้องก็เป็นตาแซ่บอยู่อันนี้ก็ไปเบิ่งในแอปแดงเนาะจ้าเห็นเพิ่นเฮ็ดก็เลยอยากเฮ็ดลองเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิใส่ใส่น้ำเนื้อจ้าเพิ่มความแซ่บเป็นมันแก้วที่อยู่ในสวนนี่นะจ้าแม่เพิ่นไปขุดพอดีตัวสีม่วงๆนี่แซ่บๆเด้อจ้าบ่ฮู้ว่าเป็นพันธุ์อีหยังเฮาก็สิเอามาต้มให้เพิ่นสุกเปื่อยๆก่อนนะจ้าแล้วเฮาจังสิมานี่วิธีการห่อก็สิห่อง่ายๆจังซี่เลยจ้าใส่ซีนมะคุงลงไปซะก่อนนะจ้าแล้วก็เอาใส่ใส่ทั้งกลางแล้วก็สิพับห่อง่ายๆคือจังเฮาห่อหมอกหน่อไม้เลยบางหมกเฮาก็สิลองใส่แต่ซีนมะฮุงดีดอกลองเบิ่งก็สิห่อง่ายๆจังซี่เนาะจ้าเบิดนี่ก็สิได้ประมาณ เจ็ดแปดโมงตามจริงเมนูนี้คิดว่าสิเฮ็ดแต่ปีกายแล้วจ้าพี่น้องผัดบ่มีหมักหุ่งบ่แม่นบ่มีหมักหุ่งเนาะจ้าต้นหมักหุ่งเนาะจ้าพี่น้องยังบ่ทันได้โค่นน่าสิเป็นเมนูที่หลายคนก็ยังบ่ฮู้ว่ากินได้เนาะจ้าพี่น้องซีนหมักหุ่งจังซี่ห่อแล้วแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาใส่ซึ้งเนาะจ้าพี่น้องก็นึ่งไปประมาณ สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีนี่แหละจ้าสุกแล้วแล้วเฮาก็มาเปิดเบิ่งจ้าพี่น้องเมนูจากต้นหมักหุ่งหน้าตาของเพิ่นก็คือเป็นตาแซ่บเลยเนาะจ้ามีใส่พอแต่ว่าเนื้อนี่ก็ต้องผสมแป้งใหม่เนี่ยจักหน้อยเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าอยากแข็งอยู่แต่ว่ารสชาติของเพิ่นนี่ก็แซ่บอยู่เด้อจ้าพี่น้องเป็นหอมมันหวานแล้วเนื้อของหมักหุ่งที่เฮาขูดก็สิเป็นกรุบๆนะใครที่มีต้นหมักหุ่งที่ใกล้สิโค่นแล้วก็ลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเมนูนี้เป็นเมนูแปลกๆแต่ว่ากินได้อีหลีเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็แซ่บพอมาเด้อจ้ามากินแซ่บๆนำกันเด้อ
มาซิมขนมหมักหุ่งเนาะจ้าพี่น้องขนมต้นมะละกอเลยจ้าเทื่อแรกเด้อจ้าพี่น้องนี่เฮ็ดออกมาก็คือเป็นตาแซ่บเลยเนาะจ้านี่สีเหลืองเลยตัวนี้เพราะว่าใส่มันเกี่ยวพร้อมอืม มันมีแนวหย่ำน้ำจ้ะกรึบๆน้ำตอน ตอนเนื้อหมักหุ่งนะ อืมแซ่บอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง หอมหวานมัน แล้วก็ยำกรึบกรึบกรึบเนื้อหมักหุ่งพร้อม เนื้อต้นหมักหุ่ง ต้นเพิ่น อืม วันนี้ก็สิแบบว่ามันมันเกี่ยวพร้อมนะจ๊ะพี่น้อง แซ่บเพื่อกัน ใส่ไข่พร้อม ให้กินเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องถ้าไผมีแบบว่า ต้นบักหุ่งที่ว่าสิโค่นแล้วไหม แต่มันหักบางต้นก็อยากเถาโพด อืม แซ่บ อืม อืม หาก็เคยเห็นเลยจ้ะ ขนมต้นหมากหุ่ง ขนมต้นหมากหุ่ง อืม ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์มาบอกเลยด้วยจ้าพี่น้อง